เจ้าภาพก่อน
พี่นพ พี่นพกินผักอย่างเดียวก็พอแล้ว
อ๋อได้ครับ
เพื่อสุขภาพ
ได้กินผักนะครับโอ้ย
อ้าวค้างเลยอ่ะ
ครับ
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
นี่เอาแล้ว
นี่มือพี่นี่มือ ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
โอ้ยถ่ายคนสวยก่อนคนสวยคนสวยต้องถ่ายนานๆ ถ่ายนานๆเขา
คนสวยถ่ายนาน ทำไมไม่
เสียเงินไปเยอะไง
น้องบิว เอาน้ำหน่อย
ต้องถ่ายนานหน่อย
เอา
โอ้
เขาอยากได้อันเนี้ยเขาตวงนะ
ย ครับ
จะถ่าย ไข่อยู่รวมกันเป็นก้อนเลยเนาะ
ค่อยๆค่อยๆกินกันนะครับ
โอ้ยค่อย
ใจเย็นไม่ต้องไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงผมโอ้ เชิญเลยครับเชิญ
พี่นกมาแล้ว
ครับเราก็ถ่ายให้
เขาตั้งใจมากินโดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวไม่ทันนะค่อยต่อแล้วเข้าต่อ
เราจะกินตับ
ต่อแล้วต่อยังว่างอยู่นะถ้วยว่างเลย
เขาอยากได้ผัก
โอ้
ตอนไม่บอกว่าอยากได้ผักก็เอากลับไปเลยจับ ก็ผักเนี่ยเอามาซะเต็มเลยผัก
เอาพี่นพกินก่อนเลย
ต้องถ่ายไว้เป็นไอ้นี่ก่อนอนุสรณ์
ใช่อยากได้น้ำ
เอาพอก่อนพอก่อน